ว้าว
เดี๋ยว
สวัสดีครับ ผมมาจากโรงเรียนสหกรณ์กสิกรรมชายเลนนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่าประวัติศาสตร์เพียงตานะครับ
นี่มาดูน้ำสิ
หลักประหารที่ครอบแก้วนะครับ เป็นหลักประหารเดิมนะครับ มีอายุกว่า 312 ปีนะครับ ส่วนอันที่ไม่ได้ครอบแก้วนะครับจำลองขึ้นมานะครับ เพื่อเห็นว่าของจริงเป็นไงนะครับ ส่วนหมวกก็จำลองครับ หัวเรือเช่นกันครับ ส่วนด้านล่างที่เห็นเป็นช่องนะครับ เขาจะให้ลอด3 ครั้งนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะครับ ถอดรองเท้าก่อนลอดนะครับหญิงชายเหมือนกันหมดนะครับ ศาลใหญ่นะครับ จะเป็นศาลของพ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับศาลเล็กจะเป็นศาลของเจ้าแม่ศรีนวลนะครับ เจ้าแม่ศรีนวลนั้นเป็นศรีภรรยาของพ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับ ส่วนศาลาหุ่นจำลองเหตุการณ์ทางด้านนู้นนะครับ เป็นศาลาหุ่นจำลองเหตุการณ์ ตอนที่พ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับก็สุราพระเจ้าเสือครับ ส่วนคลองด้านหลังครับ เป็นคลองโคกขามเดิมนะครับแต่ก่อนนะครับคลองจะ คดเคี้ยวมากกว่านี้นะครับเรือจะออกมาทางช่องกลางนะครับ และมาชนแถบๆนี้ครับ ด้านในนะครับจะเป็นอุทยานป่าชายเลนนะครับ สามารถเข้าไปเดินเล่นเดินชมได้ครับขอบคุณครับ
อันนี้เป็นความเชื่อของ ผู้ที่มาไหว้ที่ศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับ ถ้าหากว่าได้ลอดบริเวณ ศาลเพียงตาจำลองนี้นะครับ ก็จะมีความ โชคดีครับ และบริเวณนี้เป็นศาลาหุ่นจำลองเหตุการณ์ช่วงเกิดเหตุนะครับ ก็คือช่วงหลังจากเรือพระที่นั่งเอกชัยชนกิ่งไม้ ขนาดใหญ่แล้วนะครับ พันท้ายนรสิงห์ซึ่งเป็นนายท้ายเรือก็ ขึ้นกระโดดขึ้นฝั่งเพื่อที่จะกราบทูลขอรับอาญาโทษ ตามกฎมณเฑียรบาล ตัวนี้ครับเป็นคลองโคกขามเดิมนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ณเวลานี้ครับ เนื่องจากว่า อยู่ในช่วงเวลา น้ำทะเลลงนะครับ จึงทำให้คลองโคกขามแห้งขอด แต่ว่า น้ำจะขึ้นมาเต็มคลองอีกครั้งในเวลาอีกประมาณสัก3 ชั่วโมงข้างหน้าในช่วงเวลาน้ำหนุน น้ำทะเลหนุนขึ้นมาครับ อันนี้เป็นเรือโบราณนะครับ เป็นเรือโบราณอายุ312 ปีนะครับ ซึ่ง เป็นเรือที่ ขุดจากไม้ตะเคียนทั้งต้นนะครับ คาดว่าจะ เป็นเรือ ทหารหรือว่าเรือลำเลียงนะครับ ซึ่ง มีขนาดยาว 20 เมตร กว้างประมาณ 2 เมตรนะครับ ขุดพบใน บริเวณนากุ้งของชาวบ้านครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผู้ที่มาที่ศาลพันท้ายนรสิงห์นิยมมา กราบไหว้สักการะและก็ขอหวยด้วยครับนี่จะเป็น บริเวณบนวิหารครับของเจ้าพ่อพันท้าย จะมีผู้คนมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภจำนวนมากเลยทีเดียวครับ
แม่รองเท้า
นี่เป็นสภาพโดยรอบทั่วไปนะครับบริเวณศาล พันท้ายนรสิงห์ที่มีผู้คนมากราบไหว้สักการะอย่างไม่ขาดสายโดยเฉพาะวัน อาทิตย์นะครับก็จะมีผู้คนมา จำนวนมากเลยทีเดียวครับ นี่ครับบริเวณภายในศาลที่ผู้คนจะเข้าไปปิดทองขอพร พ่อพันท้ายนรสิงห์ครับ ครับ
รูปสาวแก่
นี่เป็น ผู้ที่มาบริการดอกไม้ธูปเทียนนะครับก็จะม
ไลฟ์ไปหน่อยีดิ
ป้าเทียมกับป้าเข็มนะครับ
สาวๆเหลือน้อยอันนี้ถ่ายคนสวยด้วยหันหน้าทางนี้ลูก
จากชมรมผู้สูงอายุวิเศษสุขนครนะครับมีจิตอาสา
ค่ะ
มาบริการดอกไม้ธูปเทียนนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ชุดนะคะ
ครับนี่ครับจำนวนผู้คนมากมายนะครับที่มาสักการะองค์เจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับมาขอพรขอโชคขอลาภ นอกจากนี้ก็ อันนี้เป็นการทำบุญดอกไม้ทำบุญ ดอกบัวดวงประทีปนะครับถวายเจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับ ในสำหรับผู้ที่จะทำบุญ เทียนดอกบัวนะครับบูชาเจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับ ครับวันนี้สำหรับท่านที่จะเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ เจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์